หนึ่งสองสามก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านของพี่แม็กคาร์บอนนะครับผมก็วันนี้มารวมกันหลายคันเลยอะวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวของแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อปั๊บครับผม
ชื่อปั๊บนะครับ อันนี้รถของคุณปั๊บนะครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้เป็นคลิกปีอะไรครับผม
ปีสองพันสิบเจ็ดครับผม
ปีสองพันสิบเจ็ดเนาะโอ้โหสภาพสุดยอดเลย ถือว่ายังใหม่กริบอยู่นะครับผม
ครับ
ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวของรถคุณปั๊บนะครับผม อ่ามาช่วงหน้าก่อนเลยนี่ครับสติกเกอร์ครับกลุ่มโอ้โหเพียบเลย
<laughs>
<laughs> ไล่ของแต่งก่อนเลยอ่ะด้านแรกที่ผมเห็นอันนี้เป็นอะไรครับผม ฝา
เป็นฝาครอบ
ฝาครอบครับ
ก็เป็นฝาครอบ
อันนี้เป็นของแต่งใช่ไหม
ครับผมของแต่งครับผม
เป็นงานอินโดหรือเปล่า
งานอินโดครับ
โอ้สวยมากเลยอันนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มาประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับผม
อืมถือว่าสวยนะดูดิแล้วก็มี
น็อต
น็อตด้วย
น็อต
น็อตตัวนี้เท่าไหร่ครับพอจำราคาได้ไหม
น็อตตัวนี้ตัวละหกสิบบาท
หกสิบบาทอืมสวยนะครับผมงานสีไทเทนะ
ครับผม ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไล่มา ด้านหน้าก็ยังเดิมๆนะครับผมก็มาดู
ครับ รถเดิม
ด้านหน้านะครับผมก็จะมีติดเขาเรียกอะไรเนี่ย
ติดรูปแมว
รูปแมวโอ้น่ารักครับผม
ครับผมมุ้งมิ้ง
เป็นไทเทนะครับ
ไทเทครับ
นี่ก็ของงานอินโดเหมือนกันถูกไหมตัวนี้ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ ชิ้นนี้ประมาณสี่สิบบาทได้ครับ
สี่สิบบาทโอ้ สวยนะครับผมก็เล็กๆน้อยๆนะครับผมของแต่ง
ครับผม
โอเคครับไล่มานะครับผม สติกเกอร์เป็นของร้อยห้าสิบใช่ไหม
ก็
โอ
ติดเล่นๆนะครับ
้ สุดยอดเลย แน่นอนครับสายหมกนะครับผม
ครับ
ก็ ฝั่งประกับ
ประกับ สีแดง
ประกับสีแดง
ครับผม
อันนี้เป็นสวิตช์อะไรครับผมต่อกับ
สวิตช์ออโต้
ออโต้นะครับแบบ
บิดเวลาบิดนะครับ
อืมอ่ะผมบิดกุญแจมาปุ๊บ
นี่ขึ้นไฟสีเขียวอย่างนี้
อ่าขึ้นไปสีเขียว แล้วคือไงต่อสตาร์ทได้เลย
สตาร์ทสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน
อ่าฮะ
แล้วมันจะดับ
อ๋อเหมือน idling start stop เหมือนของรถเดิมเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ นี้นี่เองครับผม นี่หน้าปัดนะครับ วิ่งไปแล้วสามหมื่นเก้าพันโล
สามหมื่นเก้า
เก้าโห รถกี่ปีนะครับคันนี้
ประมาณกี่ปี
เบ้ากุญแจก็ยังเป็นของเดิม อันนี้โอ้โห นี่กันหายใช่ไหมฮะ
ครับผม
หอมล้อมโซ่ได้ขนาดนี้โหสุดยอดเลย
<laughs>
ประกับด้านซ้ายก็เป็นโครงเดิมนะครับผมของเดิมๆกระจกเดิมๆเลย
คงเดิมหมดเลยครับเดิมเดิมหมดเลย
อันนี้ก็มีปลอกแฮนด์
แฮนด์ปลอกแฮนด์เปลี่ยนใหม่
อันนี้ยี่ห้ออะไรเอ่ย ก็ของตลาดทั่วไปถูกไหมฮะ
ครับผม
อืม ตัวนี้แพงไหมฮะ
ตัวนี้ประมาณกว่าอะไรอะไรที่ได้จากพี่ไปก็
ร้อย ร้อยกว่านะครับผม อืม
บอกบอกบอก
แล้วก็มาที่หม้อน้ำอ่ะครับมาดูฝั่งนี้
วันนะครับ
หม้อน้ำก็เป็นงานอินโดเหมือนกัน
ครับตะแกรง
อืม
ห้าร้อย
วาริโอถูกไหมฮะ
ครับผม
อืม ท่อก็เป็นของนาคสุทธิสาร
อ่าของพี่นาคสุทธิสาร
อืม ตัวนี้เปลี่ยนแค่คออย่างเดียว ไม่ได้ผ่า
ครับ ยังไม่ผ่าครับ
อ๋อคอคอก็คือคอคอเลต
ครับผมข้อเหล็ก
คอเลตแล้วก็ปลายท่อคือปลายท่อเดิม
ครับผม
อืม อ่าข้อหม้อน้ำงานอินโดนี่เท่าไหร่ครับ
ครอบนี่ห้าร้อยครับผม
ห้าร้อยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม แล้วคอท่อประมาณเท่าไหร่อะที่ทำมา
ขอท่อประมาณหกร้อยครับ
คอท่อหกร้อยนะฮะ
ครับผม
ทำนานแล้วด้วยใช่ไหมดูจากสภาพแล้ว
ใช่ครับ นานแล้ว
<laughs> ไม่ค่อยได้ขัดนะฮะโอเค
ครับ
ก็มีเพิ่มน็อตเข้าไปเป็นน็อตไทเทนะฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะ ซุ้มล้อหลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับถูกไหมฮะ
ครับ แต่แม็กเป็นของร้อยห้าสิบ
อืม แม็กของคลิกตัวร้อยห้าสิบไอ
ใช่ครับ
อืม สุดยอดเลย นี่นะครับดูเสียงล้อนะครับ สุดยอดเลย <laughs> นี่คือรถใช้งานจริงๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นรถที่วิ่งออกทริปกับพวกกลุ่มพี่ๆเขานะฮะ กลุ่ม ClickLED มิตรภาพพี่น้องถูกไหม
ครับ
อันนี้เราก็มีไล่น็อตไป
น็อตตัวเดียวสีทอง
ตรงจับหลังตัวเดียวสีทอง <laughs> นี่ยังเดิมๆนะฮะโช้คก็เป็นโช้คเดิมนะฮะ
ครับผม ครับ
อ๋อนี่นี่แอบเห็น มีมีเดียโลโก้ด้วยงานอินโดเหมือนเดิม
โอ้ ครับ
นี่ก็ของงานอินโดนะฮะ
ใช่
ครับตัวกรองน้ำมันเครื่องนะฮะ อันนี้คันสตาร์ทแล้วออกไปแล้ว
เอาออกครับถอดออก
อืม คือทำไมฮะถอดออกนี่คือมันไม่แนว
มันไม่มันมันเคืองตรงตรงขาตั้งคู่
อื
เวลาเอาขาตั้งคู่ลงอะครับ
ม อ๋อ มัน มัน มันขัดกันก็เลยเอาออกกันเลย
ใช่ครับ
อืม สุดยอดครับ <laughs> ก็แต่งแนวอีกแบบนะ ดูโล่งๆไปเลย
ครับผม
อืม นี่ครับ รอบคัน สภาพรอบคันนะครับผม ล้อแม็กของคลิกร้อยห้าสิบนะครับผม เออ จาน จานนี้ก็ของร้อยห้าสิบหรือเปล่า
ไม่
ลืมถาม
จานร้อยจานร้อยห้าของเดิมเลยครับ
ร้อยยี่สิบห้าเหรอครับ โอ้
เดิมรถเดิม ของเดิมหมดเลย
รู้สึกเหมือนลาย ลายตัวเดียวกับคลิกร้อยห้าสิบนะครับผม คล้ายๆกันเลย
ใช่ครับ
ทุกอย่างยังคล้ายๆกันนะครับ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ใช่ไหม
อืม
อ่าใช่เลย
น่าจะเหมือนกัน
ใช่
ลายเหมือนกัน
ลายเหมือนกันถูกไหมฮะ
แต่คิดถึง
<laughs> เนี่ยวันนี้คือคร่าวๆของรถคุณปั๊บนะครับ นี้ปั๊บขี่ไปต่างจังหวัดบ่อยไหมฮะ
บ่อยครับผม
บ่อยเลยใช่ไหม
ทุกอาทิตย์นะ
ทุกอาทิตย์เลย
ครับผม
ก็ร่วมกลุ่มกับเขาตลอดถูกไหม
ใช่ครับ
คันนี้ปิดท้ายตลอดเลย
ปิด ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเราเป็นรถ service เหมือนอย่างนั้นเลย
โอเคครับผมถ้ารถคันไหนเสียหรือว่าอะไรยังไงก็ยัน
อืม อ่า ยัน ก็คือใช้เราได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช้บริการหมด
ก็ใช้บริการได้นะครับผม ก็น้ำใจเล็กน้อยก็มีอะไรก็ให้น้องเขาได้นะครับผม ก็น้องเขายินดีช่วยเหลือนะครับ
ช่วยเหลือ
ทุกคนนะครับผมในกลุ่ม โอเคนะครับผม รถคร่าวๆของปั๊บก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ใต้เบาะอ่ะเดี๋ยวแอบส่องใต้เบาะก่อน นี่ ใต้เบาะก็สภาพก็ไม่ได้รกอย่างที่คิดนะครับ
ไม่ไม่ลดครับ <laughs> ไม่ลดนิดหน่อย
<laughs> นี่รถนี้นี่ครับครบนะครับ ไม่ใช่รถผิดกฎหมายนะดูนะ มีครบนะ
อ่า
เอกสารอะไรเขาครบนะครับผม
ครับผม
ถึงเป็นรถปีเก่าแต่เขาก็ดูแลอย่างดีนะครับผม
ใช่
ไม่ขาดพรบไม่ขาดนะฮะ ก็จากที่ขี่รุ่นนี้มาเคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวรถไหมฮะ หรือว่าไม่มี
อืมไม่น่าจะมีเท่าไหร่ครับ
มียังไหม ไม่น่าจะมีใช่ไหมฮะ
ครับก็ขับไปไหนมาไหนได้
อืม อืม ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะ ตรงโจทย์อยู่นะฮะ คันนี้เคยมีประสบการณ์ล้มชนอะไรบ้างไหม
ชนครับฝั่งนี้ครับฝั่งขวาครับ
อ๋อ ฝั่งขวา ไฟด้านหน้าแตกใช่ไหมด้านนี้
ไม่ใช่ครับนี่นี่นี่อ่ะอ่ะอันนี้ฝั่งซ้าย
โอเคด้านนี้ ฝั่งซ้ายโดนอะไร
ฝั่งซ้ายเขาไปชนท้ายกระบะเขา
โอ้
แต่แต่ฝั่งขวาฝั่งนี้นี่อยู่อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ ด้านนี้
นิดหน่อยครับอันนี้ชนฟุต้บาท
โอ นี่คือร่องรอยประสบการณ์ของ
ใช่ครับ
ปั๊บนะครับผม
ประสบการณ์ที่เขาเจอมา
<laughs> อืม <laughs> ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นรถที่ถือว่าใช้งานได้ดีถูกไหมฮะ ประหยัดน้ำมัน
ครับผม ใช่
ขนของก็ได้
ใช่ครับ
ก็คือว่าตรงโจทย์ต่อการใช้งานเราอยู่
ครับผม
อืม แล้วตั้งแต่ขี่มานี่ทำไมเราเราถึงเลือกคลิกอะ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย เราเคยเล็งรุ่นอื่นไหม ค่ายอื่นไหม Honda อะไรเงี้ย
แต่ก่อนเล็งเป็นไอ้อะไรนะ อาร์ สิบห้า กับ
อืม
กับไอ้กับอะไรนะ F slash
M slash
ใช่ครับ
เอ้า ตอนนั้นร้อยห้าสิบถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นคลิกร้อยห้าสิบยังไม่มี
ยังไม่มีคลิกร้อยห้าสิบยังไม่มาตัวนี้ตัวนี้ยังไม่มา
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ยังไม่มานะฮะ นี่ครับนี่คือคลิกร้อยห้าสิบ
มันจะเป็นคลิก คลิกสองพันสิบเจ็ดสองพันสิบห้า
อืม ก็จะมีแค่เนี้ย คือใหม่สุดเลย
ใช่ครับ
ถูกไหม คลิกตัวเนี้ย
คลิกตัวนี้มาแล้วก็ค่อยมาต่อเป็นคลิกพวกนี้
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ก็ ก็เลยเลือกคันนี้เลย
ครับทีแรกก็ว่าจะเล่นพวกสามร้อยหรือร้อยห้าสิบอะไรสักอย่างแต่มันงบประมาณไม่ถึงก็เลย
อืม อืม ยังงบประมาณไม่ถึง
เอาตัวนี้นะครับ
อืม ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยมาก็ชอบเลยทีนี้
ใช่ครับ
อืม ในอนาคตมีแนวโน้มจะแต่งอะไรเพิ่มไหมคันนี้
คันนี้เหรอครับจะอัพซีซีครับพี่
อัพซีซี อ๋อ คันนี้ก็คือจะไว้ขี่ ขี่ตามกับพวกกลุ่ม
ต้องอัพซีซีครับเพราะว่า
อืม
ต้องไล่ข้างแล้วก็ผ่าท่อสักนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าช่วงนี้
ก็ถ้าแต่งเพิ่มก็น่าจะแรงถูกไหมฮะ
ครับแต่ว่าถ้าถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าจะทำแรงนะต้องไม่ต้องทำไม่ต้องทำแรงมากอะไรพอ
อืม
พอดันพวกพี่เขาได้
อืมพอตามได้เนาะเพราะว่าเราเป็นรถปิดท้ายถูกไหมรถปิดท้ายจริงๆอ่ะต้องเป็นรถที่แรง
ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกปะเพราะว่ามีเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะเราต้องขึ้นขับไปบอกข้างหน้าได้อะไรอย่างนี้ได้
อ่าฮะ ครับใช่ใช่
อืมอนาคตนะครับผมก็จะมีขยายลูกนะครับ อัพ ซี ซี นะครับก็ เออยังไม่ได้ถามเครื่องข้างในตอนนี้ยังเดิมๆอยู่หรือเปล่า
เดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลย
ครับผม
เม็ดชามเราก็ไม่ได้แต่ง
ยังครับ
อุ้ยยังเลยเหรอ ไอ้ยะเขาขี่ สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับ รถก็เนี่ยสาม สามสี่ปีแล้วอะเออปีสองพันสิบเจ็ดอะแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แต่งอะไรเลยนะฮะก็คือเครื่องเขายังเดิมๆหมดทุกอย่างนะฮะ นี่นะฮะ เสียงท่อก็ยังเดิมๆอ่ะนี่นะเปลี่ยนแค่คอท่อนะ ท่อของร้านพี่นาคนะครับสุดที่สามแค่นั้นเอง
ท่อเอาท่อ
อืม สุดจริงๆเลย นี่นะก็ไฟก็ยังใช้ได้ปกตินี่ แค่แตกนิดหน่อย นี่นะฮะ นี่นะไฟสูงไฟถือด้านหน้าถือว่าสว่างนะครับผม ก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี แล้ว ถือว่าสวยใช้ได้นะฮะสำหรับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับผมเป็นรถเก่าที่ยังคงสภาพความสวยนะฮะไม่แพ้ปีใหม่ๆเลย อันนี้มีไฟผ่าหมากปะ
ยังไม่ยังไม่ติดครับ
ยังไม่ได้ติดนะฮะโอม โอเค อนาคตก็อยากให้เขาติดนะ
นี่ตอนแรกเออ
<laughs> อ่ะฮะ
ขับไป มันจะมีไฟตรงนี้กับตรงนี้ตอนแรกอะที่ว่า
อ๋อ อ่า
แรกๆขับไปเขาบอกว่ามองไม่เห็นไฟ
อ่า
ที่ไหนได้ไฟขาด
เอาละ
ก็เลยเอาไปนั่น
อ๋อเป็นใหม่แล้วใช่ไหม
ครับผม
เออ ยางเราก็เป็นยางเดิมติดรถหรือเปล่า
ไม่ครับยางนี้เป็นยางของไอ
อ๋อ
ไอ อาร์ ซี ครับผม
ไอ อาร์ ซี
ครับ
อืม โมบิซิตี้เหรอ โมบีซิตี้เหรอครับ ผมไม่แน่ใจนะ ก็ด้านหลังจะเป็นเก้าสิบทับเก้าสิบนะฮะ
ใช่ ครับ
ขอบสิบสี่อ่า ด้านหน้าก็จะเป็น เดี๋ยวดูกันนะฮะ ด้านหน้าไม่รู้เท่าคลิกตัวเก่าเปล่า ด้านหน้าจะเป็นแปดสิบทับเก้าสิบนะครับของ ไอ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ก็เป็น tubeless คือไม่มียางในป่ะ
ครับผม
โอ้ไม่มียางในทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคู่เลยโอ้
ใช่
ถือว่าใช้งานน่าจะ คล่องตัวนะครับขี่ในเมืองสบายๆครับผม นี่นะนี่คือรถเดิมๆใช้งานใช้ออกทริปก็คือครบเลยจบในคันเดียวนะครับผม ก็คือปั๊บก็ขี่ ไปไหนมาไหนได้สบายๆแล้วก็เป็นรถเซอร์วิสแบกของด้วย สุดยอดมากครับผม ก็เดี๋ยว รอดูอนาคตนะครับว่าปั๊บเขาจะแต่งอะไรเพิ่มนะครับก็รอติดตามนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณปั๊บมากนะครับผม
ครับ
ที่ให้ รถมารีวิวนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถ service นะครับผม ก็มีอะไรก็ใช้บริการน้องก็ได้นะครับผม
มีอะไรก็บอกได้ครับถ้าพังหรือยังไงก็
เออ มีอะไรบอกได้ ครับผม
ผมช่วยยัน
อ่า เป็นรถนะครับ เป็นรถ service ประจำทริปนะครับผม ของกลุ่ม ClickLED มิตรภาพพี่น้องนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่ง